สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ เจอกับครูอยู่ใน อี พี ที่สามนะครับ เป็นเรื่องของอัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโจทย์ปัญหาการซื้อขายกับการหาร้อยละ นะครับ และโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย นะครับ ซึ่งเราจะเอาเนื้อหาของเรื่องร้อยละนะครับ เข้ามาเป็นโจทย์ปัญหา นะครับ ไปดูกันครับ สามเรื่องนี้เราได้เรียนไปแล้วนะครับใน อี พี ที่ผ่านมานะครับคือการหาเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนาะเราต้องนำมาใช้ด้วยนะครับ ใครที่ยังลืมไปแล้วก็กลับไปทบทวนก่อนนะ ป่ะ นะครับ พลอยครับ พลอยมีกระเป๋านะครับ ซื้อกระเป๋ามาราคา ห้าร้อย บาท นะครับ ต่อไปครับ พลอยได้ขายกระเป๋าที่เขาซื้อมาครับ ให้กับลูกค้านะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท คำถามคือ พลอยได้กำไรกี่บาทครับ ลองตอบดูครับ คำตอบคือพลอยได้กำไร สามร้อยห้าสิบ บาท ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเขาซื้อมา ห้าร้อย นะครับ แต่เขาขาย แปดร้อยห้าสิบ เขาจะได้กำไรอยู่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วคำถามต่อไปคือ สามร้อยห้าสิบ บาทที่พลอยได้เนี่ยเป็นกำไรใช่ไหม แล้วกำไรที่ได้เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า นี่แหละครับ คือเรื่องที่เรากำลังจะเรียนต่อไปนี้นะครับ ไปดูครับ เห็นไหมต้นทุน ห้าร้อย บาท แต่พลอยขาย แปดร้อยห้าสิบ กำไรของเขาคือ สามร้อยห้าสิบ การจะหากำไรเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ กำไรที่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า ให้เอากำไรครับ เอาไปต่อกับต้นทุน นี่ไปดูครับ กำไรของพลอยคือ สามร้อยห้าสิบ ถูกต้องไหมครับ อ่า แล้วเอาไปต่อกับต้นทุนก็คือ ห้าร้อย เห็นไหม เอากำไรต่อต้นทุน กำไรต่อต้นทุนนะครับ แล้วก็เท่ากับ M เปอร์เซ็นต์ นะไหม เปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนร้อยก็เป็น M ส่วนร้อย แค่นี้เองครับ เราก็จะหาตัว M หรือกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับ ด้วยเอา หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ครับย้ายขึ้นไปคูณด้านบนครับ มันจะกลายเป็นตัวนี้ครับ แล้วเราก็ทำการตัดทอนครับ ศูนย์ตัดศูนย์ เห็นไหม ศูนย์ตัดศูนย์ ต่อไปเอาห้าไปตัดกับ สามร้อยห้าสิบ ครับ ได้ เจ็ดสิบ นะนี่ครูตัดแบบเร็วๆเลยนะ นักเรียนน่าจะตัดกันได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น M ก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นพลอยได้กำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่นี้เองครับ นะ ไม่ยากนะ เอากำไรต่อต้นทุนนะครับ กำไรต่อต้นทุน จะหาเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ไปดูครับตัวอย่างจริงๆครับ ร้านค้าซื้อเตาแก๊สราคา สามพันห้าร้อย ขายไปใน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อยากทราบว่าร้านค้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์อ่าเหมือนเมื่อกี้เลยครับ เราจะหาเปอร์เซ็นต์ได้เราต้องเอากำไรนะครับกำไรต่อกับต้นทุนเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีต้นทุนละ ต้นทุนของเราคือ สามพันห้าร้อย ถูกต้องไหมครับแต่ปัญหาของเราคือกำไรเรายังหาไม่ได้ เราก็ต้องหากำไรก่อนครับว่ากำไรเนี่ยเขาได้กี่บาท ไปดูครับการหากำไรเป็นบาทนะครับ ก็คือเอาสิ่งที่ขายไปครับลดกับต้นทุนครับ เพราะฉะนั้นส่วนต่างตรงนี้แหละมันคือกำไรใช่ไหม เพราะต้นทุนแค่ สามพันห้าร้อย แต่เขาขายไปตั้ง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่ต่างออกมาคือ สี่ร้อยเก้าสิบ ตรงนี้แหละครับเป็นกำไรเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นกำไรก็เอากำไรไว้ด้านบนเลยครับ นี่แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาหาเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะเขาโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ เราก็ต้องมาหาเปอร์เซ็นต์ ครูก็เปลี่ยนกำไรเนี่ยเป็น M เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเอากำไรต้นทุนด้านบนครับตรงนี้ครับนะครับ ตรงนี้นะครับ ยกลงมาด้านล่างครับ นี่ สี่ร้อยเก้าสิบ ส่วน สามพันห้าร้อย นะครับ เท่ากับ M เปอร์เซ็นต์ก็คือ M ส่วนร้อยนะครับ หลักการเดียวก็คือเอาร้อยขึ้นไปคูณครับเนาะ อันนี้นักเรียนก็ต้องคำนวณให้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราหามาทั้งหมดแล้วแต่เราคำนวณผิดนะครับ ก็คือผิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาศูนย์ตัดศูนย์ครับ ต่อไปครูตัดแบบรวดเร็วนะครับ สามสิบห้า หนึ่ง สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า สิบสี่ นะครับ เป็น สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น M ของเราก็มีค่าเท่ากับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือกำไรร้านค้าที่ได้นะครับ เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ครูห่วงตรงนี้นะครับ ครูห่วงในวงกลมในที่ครูวงตรงนี้นะครับ นักเรียนจะคำนวณผิดนะครับ ต้องคำนวณดีๆนะครับ ค่อยๆคำนวณนะครับ ตัวเลขมันเยอะนะไปไปดูโจทย์ต่อไปครับ ร้านค้าติดเครื่องปรับอากาศนะครับ ราคาติดราคาไว้นะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ แต่เขาขายไปในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เห็นไหม ต้นทุน <coughs> ต้นทุน สามพันสองร้อยห้าสิบ แต่ขายไปแค่ สองพัน อ่ะ สองหมื่น นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ต้นทุนคือ สามหมื่นสองพันห้าร้อย แต่ขายไปในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แสดงว่าเขาขายต่ำกว่าราคาทุน นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะขาดทุนละนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าร้านค้าเนี่ยลดราคาเครื่องปรับอากาศร้อยละเท่าไหร่ นะ หลักการเดียวครับ เมื่อกี้เราเป็นกำไรต่อต้นทุนใช่ไหมครับ กำไร ต่อต้นทุน อ่า เมื่อกี้เราหากำไรก็คือใช้ใช้สูตรนี้ครับ กำไรต่อต้นทุนนะครับ แต่ต้นนี้ครับ มันไม่ใช่กำไรครับ มันเป็นขาดทุนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากกำไรเป็นขาดทุนซะ นะครับ ต่อต้นทุนนี่ครับ อ่า เราก็เปลี่ยนเป็นใช้สูตรหลังแทน ขาดทุนต่อต้นทุน ไปดูครับ ต้นทุนของเราคือเท่าไหร่ครับ อ่า สามพันสองร้อยห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ แล้ว ขาดทุนเท่าไหร่ เรามาคำนวณดูครับ เราก็เอาราคาทุนไปลบกับ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คือราคาขาย ลบกันครับ ก็จะได้ราคาที่ขาดทุนนะครับ ก็คือ สองพันหกร้อย บาทครับ แล้วก็เอา สองพันหกร้อย บาทตรงนี้ครับ ไปใส่ในขาดทุนด้านบนครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อัตราส่วนที่ เราต้องการหาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยกตัวที่อยู่ด้านบนตรงนี้เลยครับ ลงไปได้เลย เนาะ ยกลงไปได้เลยครับ เป็น สองพันหกร้อย ส่วน สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เท่ากับ M เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ M เปอร์เซ็นต์ก็คือ M ส่วนร้อยนะครับ เราก็เอา หนึ่งร้อย ตรงนี้ครับ ขึ้นไปคูณครับ ขึ้นไปคูณ แล้วก็ทำการตัดทอนให้ถูกต้อง ทึบชึบ เห็นไหม แล้วก็ตัดทอนอย่างรวดเร็วครับ เห็นไหม ได้แปด เพราะฉะนั้น M ของเราคือแปด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตอบตามโจทย์ที่เขาบอกนะครับ เห็นไหม ลดราคา แปดเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ หรือลดราคาร้อยละแปดก็ได้นะครับ แล้วแต่เพราะร้อยละกับเปอร์เซ็นต์คือตัวเดียวกัน นะครับ ไปดูโจทย์ข้อสุดท้ายครับ เขาถามว่าอันนาซื้อกล้องถ่ายรูปนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ขายไปขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาต้องการถามว่าอันนาขายกล้องไปราคาเท่าไหร่ แล้วขาดทุนกี่บาท ขายไปเท่าไหร่ ขายไปเท่าไหร่ แล้วขาดทุนกี่บาท นะครับ เขาให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ให้ราคาทุนมา มาดูกันครับ หลักการง่ายๆครับ ไหมขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรก็คือสมมุติมีต้นทุนหนึ่งร้อยบาทแต่ขาดทุนแต่แต่ขายไปเก้าสิบบาทเห็นไหมเราก็ขาดทุนไปสิบบาท นะครับ โอเคไหมอีกครั้งนะ ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าต้นทุนหนึ่งร้อยแต่เราขายไปแค่เก้าสิบบาท เราขายขาดทุนไปสิบบาท นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ขาดทุนเท่ากับทุนสูตรเดิมเห็นไหม ขาดทุนเท่ากับต้นทุนนะต้นทุนเดี๋ยวนักเรียนงง ต้นทุน อ่าต้นทุนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขาดทุนไปเท่าไหร่ก็เรายังไม่รู้นะครับเราก็ให้เป็นตัวแปรไว้ครับขาดทุนไป x บาท นะ x บาทเพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้นะครับขาดทุนส่วนต้นทุนเห็นไหม ขาดทุนส่วนต้นทุนอันด้านบนคือขาดทุนนะครับอันนี้คือขาดทุน อันนี้คือขาดทุนเรายังไม่รู้ว่าขาดทุนกี่บาทเรากำลังจะหาเราก็ติดตัวแปรไว้ ส่วนด้านล่างนะครับคือต้นทุนก็คือ สองหมื่นเก้าพัน ด้านบนนะครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับเพราะฉะนั้นก็จับไปเท่ากับ เก้าสิบส่วนร้อย เก้าสิบส่วนร้อยมาจากไหนครับมาจากตรงนี้ไงครับมาจากตรงนี้เลยนะครับ เก้าสิบส่วนร้อยก็คือราคาที่ขายส่วนราคาต้นทุน นะครับ โอเคไหม เอาราคาที่ขายไปส่วนกับราคาต้นทุนด้านบน นะครับก็คือเราขายไปเก้าสิบแต่ทุนมันหนึ่งร้อย เนาะ โอเคนะตามไม่ทันนะครับข้อนี้คือ ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นพอเราได้สมการนี้ออกมาปุ๊บเราก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำการคำนวณที่ถูกต้อง นะครับที่เหลือก็เก้าคูณกับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ ก็ได้ออกมาเป็น สองหมื่นหกพันเก้าพัน เอ้ย สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับตรงนี้คืออะไรครับตัว x ตรงนี้ตัว x ตรงนี้คือทุนครับขาดทุนครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาขาดทุนได้แล้วครับว่าเราขายไปขาดทุนกี่บาทก็คือ อ่าอันนี้คือทุนนะครับอันนี้คือทุนไม่ใช่ขาดทุนเอาใหม่เอาใหม่ อ่าเพราะฉะนั้นเราขายกล้องไปที่ สองพัน อ่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทตรงนี้นะครับ นะขายไป ต่อไป ขาดทุนล่ะขาดทุนเท่าไหร่ตรงนี้ ขาดทุนเท่าไหร่ก็เอาราคาที่เราซื้อมาด้านแรกครับตอนแรกครับ ซื้อมาตอนแรกเลยนะครับเราซื้อมาเรามีกล้องที่มีราคาอยู่ สองหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ราคาที่เราขายไปตรงนี้เรารู้แล้วว่าคือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เราก็เอามาลบกันครับ ก็จะกลายเป็นราคาที่ขาดทุนนะครับ ก็คือขาดทุน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าสิบเก้า บาทตรงนี้ครับ เนาะ เพราะโจทย์เขาถามอยู่สองคำถาม โจทย์ถามอยู่สองคำถาม คือขายกล้องไปเท่าไหร่ ขายกล้องไปเท่านี้ที่เราหาได้ตัว x เนาะ แล้วขายขาดทุนไปเท่าไหร่ เราก็เอาราคาทุนของเรามาลบกับกล้องที่เราขายไป มันก็จะกลายเป็นราคาที่ขาดทุนตรงข้างล่างนี้นะครับ เนาะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นครับ มาทบทวนนะครับ ว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ แบบฝึกท้ายคลิป ถ้าเราเข้าใจเราก็จะทำได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาถามได้ตลอดนะครับ โอเคนะ สวัสดีครับ จบเพียงแค่นี้นะครับ